อ๋อสำหรับที่บ้านนะฮะ ก็สั่งที่เพจ Boss Care เลยนะครับผมสำหรับ ต้องเอาไปทดลองใส่ด้วยครับครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำหรือว่า สิเป็นแชมพูสูตรออร์แกนิก นะครับยาสีฟันเราก็จะปรับเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะครับเราจะขายเฉพาะออร์แกนิก เราก็จะเปลี่ยนแบนเนอร์เป็นปุริสาย นะครับ รับชมจากนครศรีธรรมราชครับผม
นี่ตลกปกติครับ
มีตลกปกติแต่ว่าเพิ่มน้องหอยไอ้นี่เลย
ครับแล้วการช่วงล่ำนี่สคริปต์ปกติหรือเปล่า
ปกติครับบ้านนี้เพิ่นมาฟังลำ
พี่ครับ
บ่แล้วถามเขาเด็กน้อยมื้อนั้น ถามไอ้อาร์ตเบิ่งไอ้ของไอ้บ่มี มาฟังลำก็บ่หามาเองเนาะหามเอ้ยมาหาน้ำหมอลำจังได
เนี่ย
มาหาศาสตร์น้ำหมอลำจังไดเจ้าของ
ก็ได้คิดว่าสิมาตอนแรกอะนะ
โอ้ย
บอกว่าตอนนั้นแล้ว
มาฟังลำก็หามาเองตัวน้องศาสตร์ ปะหนิงสู่เด้อปะแหนกตอบ ปะหนิงปะนก ตอบ ราคาเป็นราคาจ่ายจบใช่ไหมคะเอาโทรไปแม่โทรไปหาผู้จัดการไหมครับท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพจ๋า โทรไปที่ผู้จัดการจบเลยครับท่านครับผม อันตอนนี้ คือขันเขาพิมพ์อยู่ในนี่มันบ่จบครับเพราะว่า สุดท้ายแล้วท่านต้องหากท่านสิเป็นเจ้าภาพท่านจะต้องได้ติดต่อทั้งผู้จัดการท่านสิได้รายละเอียดครบเลยครับผม ครับ เพราะว่าเช็คตะคิวผมก็บ่รู้ผมก็รู้แค่มือนี้มืออื่นมือฮื้อนี่ไปล่ำใส ตารางงานอยู่กับเพิ่นครับผมพอผมบ่ได้รับงานเอง <coughs> รอสั่งแชมพูปุริสายใช่ครับผมจะเปลี่ยนเป็น ปุริสายทั้งหมดเลยมันก็เลยได้ใส่เวลาในการแบบให้อย.ตรวจสอบ นะครับตรวจสอบคุณภาพแล้วก็ตรวจสอบความ ปลอดภัย เอาเบอร์ผู้จัดการให้แล้วแน่พี่จิรวรรณ บ่แม่นดอกคันคนสิจ้างหมอลำเนี่ยเพิ่นบ่ได้จ้างยากปานนั้น อีหลี คุณเชอรี่นี่เจ้ามา ล้างสมองข่อยบ่ได้ดอกเชอรี่ เจ้ามาลูบดังข่อยบ่ได้เด้ คันคนสิจ้างเขาเจ้าบ่ได้จ้างยากปานนั้นหมอลำน่ะนะ สั่งครีมอาบน้ำขอบคุณครับสั่งแล้วจ้า FC สิงห์บุรีขอบคุณครับผม อันว่าสิออกกำลังกายคือหลังจากที่ไม่สบายผมก็ไม่ได้ออกกำลังกายมา5 วันแล้ว มันก็เลยเป็นแบบเหมือนเป็น เหนื่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยดูสดชื่นเท่าไหร่แต่บนเวทีสดชื่นเหมือนเดิมครับผม แต่คืออยากให้ผม หายดีก่อนเพราะว่าถ้า ออกกำลังกายตอนนี้ก็ย่านแบบมันเมื่อยมันเพลียสิไหมครับ ป้าหนิงอย่าไปตอบเรามาลูบดังเขาซื่อๆผมเบิ่งตาเดียวก็ออกคนจ้างหมอลำเขาเจ้าบ่ได้ เว้าลำไรปานนี้ดอก เธอเรียกเว้ากับบอลได้หาแนวมาเว้าประมาณนั้น หมู่บ้านมวลแห้งครับขอบคุณครับ เอาขึ้นหมันเท่มึงเลย
สวัสดีค่ะอ๋อแม่เอามะยงชิดมาฝาก
ครับผม โอ้ขอบคุณมากเลยครับแม่ครับ
ของถ่ายรูปเนี่ย
ครับแม่
ไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เดี๋ ยวผมลงไปครับ
ค่ะ
ครับครับครับผม ชัยภูมิบัวใหญ่ออกที่ไม้ไปเบื้องที่ ยาม มนลำแนวโอกะเว้าคนละบ่มีหา ซื้อทุกอย่างของบอสขอบคุณครับผม ใจดีมากเลย เฮ็ดผมไว้พ่อได้ให้เขาเจ้ามาถ่ายรูปก่อน ยังบ่ทันเฮ็ดอีหลีดอกเพราะคิดว่าสิเอนหลังอยู่ ยังเลยครับผม ไม่รู้ว่ามันเขาเรียกว่าเบื่ออาหารหรือเปล่าแต่ผม ไม่หิว แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเหนื่อย บ่หิวแล้วก็ ไม่หิวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร สงสัยมันแบบ เรายังกินยาอยู่มันก็เลยเป็นขมปากขมคอบ่ค่อย กินหยังก็บ่ค่อยแซ่บเลยบ่คิดอยาก ขายบัตรกลุ่มปิดวันไหนครับน่าจะอีกประมาณวันสองวันครับผม เดี๋ยวบอยแจ้งในเพจนะครับ เหมาเดือน มีนา